นู่นต้นนู้นมีอีกนะ ตรงนั้นนะ ต้นที่ทำสาวไปวันนั้นก็ออก ฝนจะตกอีกแล้ว มาให้อาหารกบนะครับ ช่วงสายๆ โอ้คอนี้เห็น เรียบเลยสองข้อ แต่ยังไม่อิ่มกระโดด วันนี้มาเอาเกลือนะครับเกลือมา ผสมน้ำ ถ่ายน้ำเสร็จแล้วก็เอาเกลือโรยนะครับ โรยให้มันฆ่าเชื้อในบ่อไม่ได้โรยนานแล้วปกติจะโรยอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง กบมันเป็นแผลเป็นอะไรอย่างงี้ด้วย ให้แผลมันหายแล้วก็ให้ตัวมันสะอาด ไม่ให้คอกไม่ให้บ่อเหม็นด้วย ถ้าเราโรยบ่อมันจะไม่ค่อยเหม็น ขี้มันไม่ค่อยเหม็น บางตัวมันกัดกันมันไม่หนังมันถลอก มันก็ช่วย ให้หนังมันหายเร็ว ในตัวนี้ขาวๆนี่เห็นชัดเลยหนังขาวๆมันถลอก มีไหมมะเขือ มันแตกยอดออกแล้วนี่ กอใหญ่อยู่ด้วยนี่จากนี่ตอนแรกฝังอยู่นี่แตกไปนู่นแสดงว่ากอใหญ่แล้วนี่ นี่วันนั้นเห็นต้นนี้นี่ต้นนี้เก็บไปยัง
เนี่ย รากเครืออัญชันออกเนี่ย
นั่นก็ลากออก
มันจะทำให้ต้นพริกตาย
ออกแล้วรอบหนึ่งวันนั้นนะ รวดเร็ว
ฝนก็จะตกมืดมาอีกแล้ว
นั่นก็ดึงออกอีกรอบหนึ่งเกิดเร็วตัว
พริกเริ่มลูกเล็กแล้วเนี่ย อันนี้แมงลักหรือว่าอะไร
นางรัก นางรักแท้เลยมันผสมนะตัวนั้น
จมูกเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้กินเลยเนี่ย อุ๊ย ตออะไรวะ
ออกดอกเต็มนี่ถ้าปุ๋ยขี้ยังดีดมาโรยใส่อีก ดกอีก โอ้โหน้ำล้น
ต้นอ้อยมันล้มก่อน
น้ำล้น อันชันมันไปได้ทั่วจริงๆนี่รากอยู่นี่ รากอยู่นี่รากใหญ่
ในมะละกอมีลูกหรือเปล่า
นู่นนะ มะละกอเยอะแยะเลยรอบนี้มันออกเป็นพวง
ตัวผู้เหรอ
ไม่มันออกดกนะเนี่ยต้นนี้ ตอนแรกนี่มันออกช่วงนี้ นี่เหลืออยู่ลูกหนึ่ง
ลมรั่วเหรอ
มันออกรอบแรกแล้วมันก็หายไปหายไปปุ๊บเจอปุ๋ย ขี้จิ้งหรีดกับไอ้นี่ <coughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ปนกัน แล้วออกมาดกบึ้บเลยทีนี้นู่นออกยันนู่นเลยยันยอดเลย นี่ถ้าเกิดมาหายอีกต้องเอาปุ๋ยขี้จิ้งหรีด กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาโรยมาราด ปุ๋ยขี้จิ้งหรีดออกดี ใส่อะไรก็ออกดอก ขนาดมาใส่พริกวันนั้นก็ออกดอก กินหมดแล้ว เรียบ ปิดฝาก่อน
พ่อเป็นอะไรมันลมแรงเหรอ
บ่อนี้มันรั่ว ต้องเติมน้ำให้มันอาหารมันลอยออกมา ไม่เก็บให้หมด
มองไม่เห็น
เฮ้ยหนูมันกินพริกได้ด้วยนะดูดิ
ไม่เห็นก็ไม่เก็บ
มันไม่เผ็ดยังไงมา
หนูเยอะแยะ เช้าเดินออกมาก็เจอหนู
มันกินพริกได้ยังไงมา โอ้ย ชอบลมตลอดเลยอ้อย มัดไว้ จะลองไปกินดูมันจะหวานอ้อย นี่ครับมะละ ไม่รู้ลูกมันอยู่ไหน ไหน หลีกนี่โตเร็ว แป๊บเดียวเอง แบบนี้ ผมจะไป ปิดน้ำนะครับ ไว้แบบนี้ ฝารองมาอีกแล้วครับ นั่นก็บอก นกออด เห็นมันขึ้นมาอยู่เมื่อกี้เยอะ นี่ก็พอตำอยู่ด้วยนี่ แล้วก็ นี่ครับดูดิมันออกโอ้โห สามลูกก็มีต่อพวงนะ ดูดิ โอ้เน่าอันหนึ่งนั่น เฮ้ยทำไมเน่าอ่ะ เน่าก็มีสองอันโดนฝนหรือเปล่าไม่รู้นะ นู่นก็เน่า เฮ้ย เน่าได้ไงวะ ยังดกโอ้โหต้นนี้ ดูดิดอกขึ้นบนสุดนู่นนะ ออกมากินไม่ทันนะครับเนี่ย นี่ก็แมงลัก หอม กินกับไอ้นี่ นมจีนนะ อ้อยนี่ลำใหญ่นี่ เหลืองเลย ก็ว่าอ้อยสุพรรณ50ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ จะลองไปกินดู นี่ลำนี่อย่างใหญ่ น่าจะหวาน